ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ตัดตอนขบวนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายปลอมระบาดในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ตรวจยึดน้ำตาลปลอมมากกว่า 4,000 กิโลกรัม คดีนี้ตำรวจปคบปฏิบัติการตัดตอนขบวนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลปลอมมากกว่า 4,000 กิโลกรัมในพื้นที่จังหวัดราชบุรี หลังได้รับการร้องเรียนจากบริษัทผู้ผลิตน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ยี่ห้อคริสตัลล่า และได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนว่า พบว่ามีการปลอมผลิตภัณฑ์น้ำตาลยี่ห้อดังกล่าวออกวางจำหน่ายให้กับประชาชน ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีคุณภาพที่ไม่ตรงตามมาตรฐาน เช่น สีน้ำตาลมีสีคล้ำ กระสอบบรรจุน้ำตาลไม่มีถุงรองด้านใน มีกลิ่นและมีความชื้น ตำรวจจึงลงพื้นที่สืบสวนจนทราบถึงแหล่งผลิต และแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำตาลปลอมดังกล่าว จากนั้นได้มีการเข้าตรวจสอบโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมพบผลิตภัณฑ์น้ำตาลทรายขาว บริสุทธิ์ปลอมยี่ห้อคริสตัลล่าบรรจุกระสอบจำนวน 50 กิโลกรัมจำนวน 80 กระสอบรวมทั้งสิ้น 4,000 กิโลกรัม โดยกระสอบที่ใช้บรรจุเป็นกระสอบที่มีลักษณะไม่ถูกสุขลักษณะ มีรอยเปื้อนที่มีสิ่งสกปรก ไม่มีพลาสติกกันความชื้นอีกชั้น และยังทำสัญลักษณ์กากบาทไว้ จึงมีการตรวจยึดเป็นของกลางส่งให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อขยายผล ต่อมาตำรวจได้ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดราชบุรีเข้าตรวจค้นโกดังแห่งหนึ่งพบนายณัฐวุฒิอายุ 43 ปีเป็นผู้นำตรวจค้น ตรวจยึดกระสอบผลิตภัณฑ์น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ยี่ห้อคริสตัลล่าที่เหลือจากการลักลอบผลิตจำนวน 18 ใบ มีลักษณะเดียวกันกับที่บรรจุภายในน้ำตาลปลอมที่ตรวจยึดได้ที่จังหวัดนครปฐมจากการสอบถามนายณัฐวุฒิรับว่าตนเองได้ผลิตและจำหน่ายน้ำตาลปลอมยี่ห้อดังกล่าวจริง โดยตนได้ประมูลซื้อขายน้ำตาลทรายแดง และซื้อกระสอบที่ไม่ผ่านมาตรฐานจากโรงงานผลิตกระสอบซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยมีคนกลางมารับซื้อและนำไปจำหน่ายต่ออีกทอดหนึ่ง เบื้องต้นการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดตามพรบอาหารพุทธศักราช 2522 ฐานผลิตและจำหน่ายอาหารปลอมระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 100,000 บาท สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน